นี้ด้วย
โอ้มีนี่ด้วย
ถ้าเปิดไฟให้หน่อย
เปิดทำไมล่ะมันแกล้งอยู่
นี่ไง โอ้บุญบั้งไฟเดือนหกน่ะเหรอ โอ้ มีบุญบั้งไฟเดือนหกด้วย
เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวไปใกล้ปาก
เดี๋ยวไปแก้ปากมันดัง
เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มากินด้วยกันค่ะ
มาไง
เอามันคือมาติดล่ะ
มันติดอยู่
กินแล้ว
มันคือปูได้อ่ะ
ฮะ
พูดได้หนูพูดรถเดี๋ยวพ่อหนีไปหนีหนูพูดรถ
หนูก็พูด
หนูก็พูดรถ
เอาจารย์มาให้
โอ้โอ้
เอ้ย
พี่
นั่น
เออเออเออ เบาเลยเด้อ
มานั่งใกล้ๆแม่พี่แม่
เอา อืมเบาเลย มันได้ยินคือเก่าเอาเทียน
เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เบาใกล้
เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
มากินด้วยกันค่ะ
ๆเอาเทียนจะได้
มา มานั่งใกล้ๆแม่
เออ
มานั่งใกล้ๆแม่เก็บมา
โอเค
ช่วยมองเห็นคนอื่น หนูเอา
นี่ไงของหนู นี่ของหนู
เอาจาน
ช้อนหนู
เอา
จานอย่างนี้ช้อน
ตัวนมบ่
ช้อน
หึ
เป่าก่อนเป่าก่อนนะฮะ
นม
นุ่มเหรอ
มาโต้นมบ่
โอ้ มันเละๆดำๆบ่
มากิน แม่มาตักก๋วยเตี๋ยวหนูอ่ะ
อยากโซ่ไหลเถอะ อะ
ตักก๋วยเตี๋ยวหนู
มาค่ะ
มา
ป้าป้านะนะ
แม่เอาเส้นเล็ก
ใช่ทำไมหนูรู้
หนูเอาเส้นใหญ่ หนูเอาเส้นใหญ่ หนูเอาเส้นใหญ่แม่
อันนี้เส้นอะไร
เส้นใหญ่
เส้นบะหมี่ เอาพอมึงมันเพิ่นให้ตะเกียบมาสองอันนึงเด้อ
แม่แม่ อันนี้แม่หมีไม่เหมือนกันหรอก
ไม่เหมือนของเพราะว่าของแม่มันเป็นสีขาว
โอ้เจ็บแขน
ของหนูเป็นสีเหลือง
โอ้เจ็บ <laughs> สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีทุกคนนี่ยังน้ำตาล
มันเป็นมามี พ่อ ใส่นี่บ่
อืม
น้ำตาลบ่หนูอยากใส่บ้าง
<laughs>
หนูอยากใส่บ้างแม่
หนูใส่แล้วแม่ใส่ให้หนูแล้ว
ไหน
กระบอกถ้วยใหญ่ๆให้แกเนาะ
ขอลองชิมหน่อย
นี่ไง
ขอลองชิมหน่อย
คนหมกเขียวใส่นี่คัน
แม่อร่อยนี่ไง
อ่ะ
อร่อยอร่อย
อ่ะ
พ่อไหนหนู จ้า
เอา เอา
อุ้ยขายหน้าหมดเลยก็ใส่แว่นนี่
หยกตาพ่อได้ไง
ป้าป้าก็รู้หมดดีว่ามันไม่มีกระจก นี่นี่นี่ขายหน้า
ตื่นไม่นอนตื่นมาท่านได้บีหอนผมให้
โอ้โอ้ยเจ็บตาเลยเนี่ย
มันจะยาก
อุ้ย นี่นี่ทำแว่นพ่อพังเลย
อิหยังอิหยัง อิหยัง คายออกมา
อย่าทำเล่นเด้อเดี๋ยวนี้
ให้ดี
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
หนำหนำ ถ้ามองเห็นหนูบ่
ค่ะมองเห็นหนูเลยเนาะมา กินใต้แสงเทียน
ๆนี่คนผู้ให้เนเน่ขาหนูจะกินลูกชิ้นทั้งอันไม่ได้นะคะหนูต้องแบ่งครึ่ง
นี่นี่กับนิสัย ของพ่อแม่กับออกไปทาง คนใดคนหนึ่งนะพี่น้องอืมเนาะนอนรับแล้ว
นอนหลับแล้ว นอนหลับแล้ว
ใส่นี่นี่คือตะหน่อยก็ มักเล่นมักหยอก
มักหยอก มักขี้เล่นมักหยอก บ่ซีเรียส บ่เก็บความซีเรียสมา ใส่สมอง
ยังคงขอฉัน
อิหยังก็ตาสัน
อีหยังเข้าตาสัน
อิหยังก็ตาน้อง
มา
ถ้าว่ามีเหมือนกันเลย
เออมันมีแบ่งให้พ่อมั่งได้ไหม
ได้
อืมหนูกินไม่หมดหรอก
แบ่งให้พ่อไหม ทำไมยายให้เยอะจัง
อืม
เอา
จะให้เลย
ไม่ยายยายให้ผิด ผิดอันนะนี่
ยายให้ผิดอัน
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยายให้ผิดอันเพราะว่าของพ่อมันอันใหญ่ของเรามันอันเล็ก
้
นี่มันเผ็ดนั่นน่ะ
มันเผ็ดแล้ว
ไปไป โอ้แม่ขอโทษนะ เออเออเออมามาพ่อแม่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 เอามาเอามาพ่อเอามา เบิ่งแม่ตักให้
ไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือก่อนแม่ตักมาไว้ให้ไปล้างมือก่อน
เออเดี๋ยวพอตักขึ้น
ไป ไปล้างมือออก ไป
เดี๋ยวพอตักขึ้น ไปล้างมือ
ไปล้างมือ
เดี๋ยวพอตักขึ้นให้ แม่มี จะมาเอาเอ้ยจะไปเหยียบดินลูกไปล้างมือเดี๋ยวพอตักขึ้นให้ แม่เนี่ยว่าเข้าใจแม่ยังไงเลย หายัง
เจ้าขอเนาะ
ไป
มาเร็วๆ เนี่ย เอานี่พ่อ
โอ้ยเฮีย เจ้ากระไรเนาะ
พ่อเก็บขึ้นแล้วเนี่ยนี่ได้พ่อเอามาขึ้นแล้วเอา
พูดอ่ะเฮียเต็มโต๊ะอยู่บัดเนี่ย
เดี๋ยว นี่พ่อเอามาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ติดติด
ให้แล้ว
อืม
พ่อเอาคืนแล้ว
พริกพริก อืม อืมอืม
แม่
เคี้ยวด้วยนะลูก เคี้ยวด้วย
อืมพริกเผ็ดเดียว
แม่ หนูอ้าปากทำไงเลย
จ้ะนี่ค่ะปากคำเดี๋ยวแม่จับให้
แม่ยังอ้าปากทำไงของเจ้าของเลยสิ
เดี๋ยว
พ่อยังอ้าปากอ่ะดูสิ พ่อยังอ้าปาก
อืมอ้าปากจ้ะ อือหือ
เอาลูกอ่ะ
พ่อกินอันนี้นั่ง
อืมเอา
เอาเอาเร็วๆอ่ะกินของเจ้าของกินของเจ้าของ
แม่เอา เอาไม่ให้พ่อ
กินของเจ้าของ
อืมครับลองนะ
กินของใครของมัน
ใช่ปะ พ่อจ๋า ใส่แว่นตาก็ไม่มีสมอง
ว่ามีกระจกบ่แม่นมันมีสมอง
สมองคุณพ่อ
สมองพ่อบ่มีสมอง
ไป
เอาเอาเร็วๆเออคีบเอง
ไม่ไม่
ผู้ใดซื้อเทียนมาเนี่ย
เที่ยวหนู
อืมเป่าเลยเบิร์ดเดย์บ่
น่าไปซื้อมาใช่
สมอง
เออเทียนเนาะ เพื่อส่องสว่าง บุญบ้านเจ้าของ ห้องเริ่มหืม ยอดบุญซอยเพิ่น บุญ
เอาไปล้างก่อนค่ะ มาแม่ล้างให้นะ
บุญเขา ที่บุญ เดือนสาม
กินน้ำ อยากกินน้ำ
เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เคี้ยวให้ละเอียดก่อนแล้วก็กลืนแล้วค่อยกิน ถ้าเคี้ยวไม่ละเอียดถ้ากลืนกินน้ำลงไปมันจะไปติดอ้อล่ออ้อล่ออยู่เนี่ย
มันจะครับพ่อ
มันจะตาตาเหลือง
อืม
มันจะตาปิด
ตาเหลือง
จะเหลืออะไรเนี่ยวุ่นวายเวียนวนก็เหลือ
เดี๋ยวแบบว่าพี่
กินเร็วจะเบ้ายาก
เพชรเพชร เพชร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 
จ้าเผ็ด ของพ่อกับแม่เผ็ด ของน้องบ่เผ็ด
เอ้าแม่มื้อแลงเจ้าสิกินข้าวกับหยัง
แล้วก็ล็อกไก่
กกแล้วไก่บ่ไก่เจ้าไว้แล้วบ่
ไว้แล้ว
ออกจากช่องฟรีซแล้วบ่
ออกแล้ว
แล้วมันละลายหมดแล้วแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดตอกละ
แม่ต้องกลืนอยู่ในท้องเขาไม่ให้กลืนอยู่ในคอ
เฮ็ดตอกล็อกไก่ อืม
แม่ปิดฝาให้หน่อย พอแล้ว
เอากินนี่
แมลงวัน จะมาตอม
มันสกปรกบอก
สกปรก มันอันตรายนะ
อืม
นี่
นี่หนูต้องทำแบบนี้
มื้อนี้กินแบบสุภาพพี่น้อง
นี่เออ
งั้นมันจะไม่เหี่ย
อืม มันจังไม่เหี่ย
ไป
มื้อเช้านี้แพรวา เราซักผ้าแล้ว
เปรี้ยว
เราก็เลยใส่ เอ่อเสื้อ
เรา
เสื้อยืดธรรมดาเอ้ยเสื้อ
เรากินข้าวเตี๋ยว
ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
กินข้าวเตี๋ยว
เอา
นั่นนั่น นั่น กินก่อนจังหัว
เราไม่กินก๋วยเตี๋ยว
แต่งตัวมาเรียบร้อยนะ
เราไม่กินข้าวตาย
บ่แม่นว่า เรียกยอดวิวอิหยังดอก
เราไม่กินข้าวเตี๋ยว เราไม่กินก๋วยเตี๋ยว
อืม
ถ้ามันซื้อเหมือนกับใส่ของข่อยใช่ไหม
อืม
เราไม่กินก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่ามันก็อาจสิบ่สุภาพเนาะก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง
เราไม่กินก๋วยเตี๋ยว
เอาอีหยัง
ไม่กินก๋วยเตี๋ยว
อืม
กินกินกิน
กินกิน
แม่ บอกนี่
อืม
แม่ดูนี่ เราไม่กินก๋วยเตี๋ยว
โอ้
อืม
อยากกินน้ำ
ตามน้ำแข็ง
เอาแมงวันคือตอมแต่ถ้วยลูกข้อย
จะกินลูกชิ้น ว่าแม่
อย่าหัวเราะมันสิปากอยากคือเอื้อยมิ่ง เนเน่จ๋า
จ้า
เนเน่ มื้ออื่นเนเน่ไปโรงเรียน เนเน่ เนเน่ต้อง ต้องบอกเพื่อนเพื่อน รู้บ่ บอกว่าหยัง
อืมอยากไป มีจักรยานเท่เลยด้วย
อืม วันหยุดเพื่อนเพื่อน
ตอนนี้มีไมค์แล้วเหรอพี่น้อง พี่น้องแนะนำว่า
ทำไมมันใหญ่จัง
เสียงบ่ค่อยดัง
ถ้าหนูใส่ด้วยนะ
เราก็สิค่อยปรับปรุงไปเรื่อยพี่น้อง
ไม่ใช่ ขาหนูตัวเล็กอยู่
ถ้าหนูตัวเล็กหนูก็ต้องใส่คู่เล็ก หนูจะไปไหน
แม่หนูไปใส่รองเท้าก่อน หนูลืม หนูลืมไปใส่รองเท้า
ไปไหน
อื้อ เผ็ดแท้
อืม ลูกชิ้นเอาไปกินที่หลัง เฮ้ยได้จะกินก้อนก็ได้
พ่อเก็บไว้ได้นะ
อืม
เหลือแต่ลูกชิ้น
อืม แซ่บ
อืม ห้องไหนก็ไม่ได้เลย
โอ้ย ออกไปหยังล่ะ เนี่ย
เออ อ่าฮะ
อ้าว นี่ของแม่ตัวนั้น
ครับเป่าเป่าเทียนเลย ดับบ่อืมบ่ดับ บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับ